ลืมเปิดไมค์อีกแล้ว <laughs> ฮัลโหล สละวาก้า โอ้ย อย่าแปะ โอ้ย เธอ เธอของฉันไป กับเสี่ยม้าขาว เสี่ยม้าขาวนี่ใครอีกอะ โอ้ย ผมไม่ได้จะให้เอิร์ธนั้นนะหน่อยนะ ดูสิ เสี่ยม้าขาวนี่ใครอะครับ เอานี้ไปให้น้องเพนนีก่อน เพนนีจ้ะ เอ้า เพนนีไม่ได้ชอบวัตถุโบราณเหรอ เราไม่ชอบวัตถุโบราณแล้วเพนนี ไหนดูสิ เนี่ย ก็เพนนีไม่ได้ อ๋อ ก็เพนนีไม่ได้ อ๋อ มันคือแร่โลหะเหรอเนี่ย มันชื่ออะไรนะ เป็นเสียงแบบก็ชิบายอ่ะ จริงเหรอ ฉันคงประเมินเธอต่ำไป อืมอืมดีเลย์ <laughs> ดีเลย์มากครับ ไมค์ก็ไม่เปิดด้วยนะ แต่ <laughs> ดีเลย์มากครับ ไมค์ก็ไม่เปิดด้วยนะ แต่เสียงมันจะสะท้อนกันนะคุณ อุ้ยหมอหมอหมอเราคุยไปแล้วนี่หว่า สวัสดีจ้า คุยไม่ได้แล้ว เราบอกจะไปลงเหมืองแล้วก็ยังไม่ลง ผมก็ว่าทำไม YouTube ไม่มีเสียงใช่ไหม <laughs> ลืมเปิดไมค์อีกแล้ว เน็ตเน็ตไม่ค่อยดีด้วย โทษเป็นรอใช้เน็ตบ้านนะอยากกลับบ้านจัง <laughs> เออ สู้ๆฮะ สู้ๆ สู้ๆ ไอ้ <laughs> ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะ เล่นๆไปก่อน เล่นๆไปก่อน เออ เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น ลงเหมือง เราจะไปลงเหมือง พูดที่ร้อยสี่สิบห้าตอนนี้ วันนี้ไม่สลบผมจะไม่ลง เขาจะไม่ ไม่กลับขึ้น บ้าน กันนี้ปินเลย บอกตรงแล้ว เคยเจอคำนี้ละ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น ใช่ cheer up ตัวเองไว้ก่อน คนอื่นช่างมัน <laughs> เอาตัวเองสบายใจก่อน <laughs> นี่มันกั้นใจไม่เก็บไม่ได้วะ ดอกไม้เนี่ย เอาไว้ให้หมอ แล้วผมจะไปแคร์อะไรล่ะครับอ่าผมจะไปแคร์อะไร เอ้ยดีจ้า สวัสดีคนในไลฟ์ด้วยนะคะคุณนารา อ่านชื่อถูกหรือเปล่า นาระหรือนารานะ เออ เออ ถูกแล้วครับ โอเค คุณนารา แป๊บนึงเด้อ ผมขอ เอฟ เค แป๊บนึงนะตื้อตื้อตื้อ แป๊บนึงนะจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะ พอดีเพิ่งโหลดไอ้นี่มา เอ่อ Identity มีใครรู้จักไหม สวัสดีคุณ โคนะด้วยนะครับ เอ่อ Good evening ครับ คอนบังวะ ฮาจิเมะมาชิเตะ โยโรชิกุในไกจิมันนะครับ พูดพูดก่อนพูดพูดก่อน ถูกผิดช่างมันนะ อ่า Dead by มือถือใช่ Dead by ที่บ้าน รู้จักว่า Dead by ที่บ้านนะ เบ เฮ้ยพอยืนนิ่งๆ หรือว่าเสียงผมมันกระตุก connected disconnected